รับไปเลยคุณผู้ชมโอ้โหได้สองสิบสี่วันไอ้นี่สิบ สิบสี่วันโอ้โหเพชรอีกสองพันเม็ดครับคุณผู้ชม โคตรคุ้มคุณผู้ชมเยอะมากโอ้โห กดใช้
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับกิจกรรมตรงนี้ครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพามาทำกิจกรรมนะครับรับ ห้าหมื่น เพชรฟรีๆท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดท่านผู้ชมครับวันนี้นะก็มีกิจกรรมดีๆเข้ามานะครับกดเข้าไปที่ปฏิทินนะครับแล้วกดไปที่ประกาศเลยท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นก็นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมรายละเอียดนะครับร่วมออกแบบแฟชั่นฟรีไฟนะครับชิงเงินรางวัลนะครับมูลค่า ห้าหมื่น เพชรนะครับส่งผลงานนะครับวันที่หกมกราคมถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับก็คือปิดรับผลงานนะครับหลังวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะแล้วประกาศผลวันที่สามมีนานะครับกดเข้าไปคุณผู้ชม ก็คือเขาให้เราออกแบบชุดฟรีไฟในแบบของเราเองนะครับแบบที่เราชอบนะครับแบบที่เราแบบว่าเอ้ย ชุดเนี้ยเป็นตัวเราอะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมถามว่าเคยมีคนได้รางวัลไหมเคยมีครับท่านผู้ชมเมื่อก่อนนะครับเคยมีคนส่งประกวดนะครับก็คือชุดแหยมยโสธร กับชุดไอ้นี่ครับเปรมิกานะครับก็คือชุดไทยแหละโอ้โหพี่บอกเลยว่าคนที่ออกแบบตอนนั้น ยอมรับว่าเขาสุดยอดจริงๆครับออกแบบได้สวยมากนะสำหรับชุดเปรมิกาพี่ค่อนข้างชอบนะครับ นี่นะครับก็ระยะเวลาการประกวดนะครับการส่งผลงานนะครับวันที่หกนะครับมกราคมถึงเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ สามารถส่งผลงานได้คนละหลายๆผลงานก็คือเราวาดหลายๆแบบก็ได้เราออกแบบหลายๆตัวก็ได้ครับแล้วส่งให้นะครับแล้วก็ส่งผลงานนะครับคือเราออกแบบเป็นชุดนี้ละเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะครับเราออกแบบชุดนี้แล้วอ่ะส่งปุ๊บเราจะออกแบบใหม่ก็ได้คุณผู้ชมเพื่อเพิ่มโอกาสในการได้เพชรนะครับคุณผู้ชมถ้าใครที่แบบว่าออกแบบเก่งๆหรือว่า เอ้ยมีเพื่อนช่วยเนี้ยช่วยเพื่อนช่วยวาดช่วยออกแบบเนี้ยช่วยกันออกแบบเนี้ยคุณผู้ชมพอได้เพชรแล้วมาแบ่งกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชม ผลงานที่สามารถ ผลงานที่ได้สามารถโหวตได้นะครับผลงานที่ได้นะครับสามารถเอาไปโหวตได้นะคุณผู้ชมแปดนะครับก็คือผลงานที่ส่งพอหลังจากหมดกำหนดส่งวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ใช่ไหมคุณผู้ชมวันที่แปดถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับผลงานที่ถูกต้องตามกติกานะครับก็คือจะได้รับการคัดเลือกขึ้นมาโหวตนะก็คือง่ายๆว่า คนที่เล่น Free Fire นะครับทั่วประเทศนะครับทั่วเซิร์ฟนะครับสามารถช่วยเราโหวตนะครับว่าเนี่ยผลงานชิ้นเนี้ยเหมาะสมที่แต่ว่าคือแบบว่าจะให้ได้รับรางวัลก็คือง่ายๆว่าถ้าเกิดเราทำผลงานเข้าประกวดครับเข้าส่งครับเราก็ให้เพื่อนที่โรงเรียนคนที่เรารู้จักช่วยกันโหวตนะครับคุณผู้ชมก็คือแบบว่าให้เพื่อนช่วยโหวตอะไรเงี้ยเราส่งผลงานหลายๆแบบเงี้ยถ้าเกิดว่าผลงานเราต้องตากรรมการนะครับเขาเอามาให้โหวตปุ๊บเราก็ไปบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องบอกใครนะมาช่วยกันโหวตนะครับเพื่อให้ ผลงานเรานะออกมาดีนะออกมาผ่านนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับเปิดให้โหวตทุกวันวันละสิบครั้งนะครับ และไม่สามารถโหวตซ้ำได้ผลงานเดิมได้นะครับอ๋อแต่ reset ทุกวันก็คือวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ แปด จะเปิดให้โหวตในเกมนะคุณผู้ชม เป็นกิจกรรมการโหวตนะครับสิบโหวตได้วันละสิบครั้งเลยคือโหวตผลงานของใครก็ได้ครับแต่ห้ามซ้ำกัน เราก็ทีนี้แน่นอนครับเราทุกคนพี่ก็จะมาทำคลิปบอกทุกคนนะครับช่วยกันโหวตนะครับถ้าเกิดใครที่เอ้ยส่งผลงานเข้าประกวดเนี่ยอยากฝากเนี่ยก็มาบอกเม้นได้นะครับว่าเอ้ยพี่ครับเนี่ยผลงานผมนะครับฝากโหวตหน่อยพี่ก็จะบอกให้ทุกคนนะครับช่วยกันโหวตให้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ประกาศผลวันที่ห้ามีนานะคุณผู้ชมก็คือประกาศผลผู้ชนะ ระเบียบในการเข้าประกวดนะก็คือหนึ่ง โหลดนะครับแบบร่างและตัวอย่างเพื่อใช้ในการอ้างอิงนะครับ สร้างสรรค์ผลงานของท่าน ตั้งชื่อผลงานใส่คำอธิบาย ใส่เลข ยู ไอ ดี ในเกมของท่าน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของผลงานนะครับ อัปโหลดผลงานของท่านเป็นภาพสกุล เจ พี เจ พี จี นะครับ หรือน้อยกว่าหนึ่งเมกะไบต์ ภาพตระกูล เจ ซี พี เจ พี จี คืออะไรนะครับสำหรับหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ เจ พี จี ก็คือภาพธรรมดาเนี่ยนะครับน้อง ก็คือรูปถ่ายทุกอย่างเป็นตระกูล เจ ซี พี เอ เจ พี จี หมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรูปถ่ายที่แบบว่าคือเป็นภาพแบบไม่มีพื้นหลังอะ่ะ มันจะเป็นอีกตระกูลหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าตระกูลอะไรนะครับ ก็นี่ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้คุณผู้ชมก็คือเหมือนกับว่าฝั่งเนี้ยตรงสีเหลืองอ่ะเขาจะให้เราตรงสีดำนะครับที่เป็นตรงสื่อสีดำให้เราใส่ชื่อผลงานที่เราออกแบบนะครับ ส่วนข้างล่างก็คือเขาจะให้เราเนี่ยครับใส่คำอธิบายว่าผลงานเนี่ยคืออะไรนะครับในแบบฟอร์มของเขานะครับ ส่วนข้างล่าง ยู ไอ ดี ก็คือใส่ ยู ไอ ดี เราลงไปนะครับ ผลงานก็คือต้องออกแบบทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เป็นรูปเหมือนไฮยาโตะเงี้ยเราก็วาดเป็นผลงานขึ้นมานะครับ ว่าทรงผมแบบไหน เสื้อแบบไหนกางเกงแบบไหนนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ แล้วก็ส่งนะครับ ก็คือผู้ชนะนะครับนี่ครับ เกณฑ์การตัดสินผู้ชนะในแต่ละภูมิภาค จะถูกเลือกจากการโหวตขั้นสุดท้ายของคณะกรรมการ กลางทีมงาน Free Fire จะทำการตัดสินนะครับ จะขึ้นอยู่กับภาพรวมที่ได้มานะครับ ความสร้างสรรค์และความเข้ากับเกมก็คือออกแบบ ให้ภาพนั้นค่อนข้างจะสร้างสรรค์นะคือต้องออกแบบให้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ให้มันเข้ากับเกมอ่ะคือเกมเราเป็นเกมแนวยิงแนวต่อสู้แนวอะไรเงี้ยก็อาจจะออกแบบให้มันแฟนตาซีหน่อยเพราะช่วงนี้คือโลกเมะกำลังมาแรงใช่ไหมน้องอาจจะออกแบบแบบว่า คือให้มันดูแบบหล่อเท่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าคือให้มันดูแบบเออแบบมีความแฟนตาซีมีความ artistic นิดนึงนะคุณผู้ชมครับเพื่อรับรางวัลนะครับคือแบบว่า ใส่สีเล่นสีสันคือแบบว่าแล้วคิดดูเลยถ้าเกิดเราเป็นหนึ่งในคนที่ออกแบบภาพอะครับคุณผู้ชม มันน่าภูมิใจนะชุดที่เราออกแบบเองวันหนึ่งมันมีในเกมที่เราต้องการจริงๆนะคุณผู้ชม รางวัลขวัญใจมหาชนแล้วก็รางวัล ผู้เข้ารอบสิบคนสุดท้ายแต่ละภูมิภาคจะถูกเลือกโดยผลงานการโหวตนะครับคุณผู้ชม ผู้เข้าประกวดสามารถรับรางวัลได้แค่ท่านละหนึ่งรางวัลเท่านั้นโอเคครับคุณผู้ชม นี่ก็คือรางวัลนะคุณผู้ชมก็มีนี่ครับ รางวัลนะครับนี่ก็จะมี เพชรนะครับคุณผู้ชมนี่ อันนี้ผมขอไปทำปกคลิปนะครับคุณผู้ชมนี่ top สามนะคุณผู้ชม ก็คือจะมีเพชรสองหมื่นเพชรเพชรหนึ่งหมื่นเพชรเพชรห้าพันเพชรนะครับ แล้วก็รางวัลซุปตาขวัญใจนะครับนี่คือรางวัลที่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้รางวัล top หนึ่ง top สอง top สามนะครับมีรางวัลขวัญใจมหาชนคือคนชอบเราเยอะเราก็ได้ห้าพันนะครับรางวัลซุปตานะครับก็ได้ไปอีก หนึ่งพัน เพชรนะครับคุณผู้ชม นี่ครับแล้วก็การโหวตนะครับช่วงการโหวตก็จะมียี่สิบสองถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับสามารถ login เพื่อโหวตได้นะครับแต่ละคนสามารถโหวตได้สิบครั้งต่อวันนะครับ จะไม่สามารถโหวตผลงานเดิมซ้ำได้นะครับเอาแล้วครับเริ่มเปิดเพลงกันอีกแล้วครับข้างบ้านผมโอ้โหจะอัดคลิปซะหน่อย จำนวนครั้งในการโหวตจะ reset ทุกวันนะครับนี่ครับเมื่อทำการส่งผลงานลิขสิทธิ์ของท่านจะตกเป็นของ ใครอ๋ออันนี้ก็คือบริษัทไกน่าจะสงวนลิขสิทธิ์นะครับการออกแบบทุกอย่างที่เราส่งผลงานแล้วจะตกเป็นของ บริษัท Garenafreefire ก็คือเหมือนเราขายลิขสิทธิ์ให้เขาแล้วสำหรับชุดในการออกแบบนี้เราไม่สามารถอ้างเพื่อขอลิขสิทธิ์จากการออกแบบในภายหลังได้นะครับคุณผู้ชมก็ขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะออกแบบนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ นี่คือแบบร่างนะครับคุณผู้ชมก็คือกดตรงแบบร่าง โหลดโดยใช้คอมพิวเตอร์เออ แบบร่างต้องโหลดโดยใช้คอมพิวเตอร์อย่างเดียวคุณผู้ชมก็คือ อืมสรุปว่าคนที่จะโหลดได้บ้านต้องมีคอมคุณผู้ชม เหมือนแบบร่างต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการโหลดนะครับแล้วก็ส่งผลงานนะครับเมื่อเราเสร็จแล้วเราก็มาสามารถส่งผลงานได้ตรงนี้นะตรงหน้าแบบฟอร์มส่งผลงานอัปโหลดผลงาน โหลดหน้าส่งผลงานผมไม่สามารถเข้าได้ในการอัดนะครับคุณผู้ชมก็หลักๆผมก็ เอ่อของเก่าเราเหลือไหมอืม แม่เจ๊ถามงานวันนี้ด้วย <laughs> พอดีว่าเจ๊ถามเรื่องงานนะครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวพี่เข้าไปคุยกับเขาที่หลังนะครับก็ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือวิธีส่งผลงานและวิธีชิง ห้าหมื่น เพชรนะครับก็ราวๆนี้นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปทำกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็น ภารกิจที่ค่อนข้างจะโอเคนะคุณผู้ชมคือลุ้น ห้าหมื่น เพชรได้ออกแบบผลงานเองด้วยแล้วก็ได้แบบว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์นะแล้วมีโอกาสที่เราจะได้นะครับของที่เราแบบว่าออกแบบมานะคุณผู้ชมก็เคยมีคนออกแบบไปแล้วล่ะสองครั้งนะคุณผู้ชมก็คือชุดแรกก็คือชุดแหยมนะผมพาไปดูชุดที่เคยได้รางวัลและมีการออกแบบโดย เด็กนะครับเยาวชนนะครับของ บ้านเรานั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับนี่ชุดแรกคือชุดแหยมครับชุดนี้ก็ได้รับการออกแบบโดยน้องคนหนึ่งนะครับในเยาวชนในบ้านเรานะเป็นคนออกแบบนะครับอย่ามองบ๊อบบี้ ระวังมันขยี้หัวใจนะครับโอ้โหซ่อนหมวกด้วยคุณผู้ชม มนรักฟรีไฟโอ้โหเย้เด้อ นี่ครับเป็นชื่อชุดนะครับชื่อมนรักฟรีไฟนะคุณผู้ชมและก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนตัวเป็นตัวผู้หญิงกัน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบ เออผมว่าผมเห็นแล้วแป๊บนะ ผมคงคิดผิดนะคุณผู้ชม เปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายผู้หญิงแป๊บนึงนะคุณผู้ชมนี่ครับเคลลี่แล้วกันน้องเคลลี่ เรามา
I love feeling the wind in my
ชุดเคลลี่เป็นไง นี่ก็คือชุดเคลลี่ของผมนะครับคุณผู้ชมนี่ นี่ก็คือชุดของเปมิกานะคุณผู้ชมก็จริงๆไม่มีแว่นนะแว่นผมมาใส่เฉย นะแว่นแว่นเอาแว่นออกก่อน อันนั้นแน่แว่นค้างคาว อย่างสวยครับผู้ชมนี่เป็นมิกาใส่แว่น สาวแว่นนะครับสาวแว่นก็ประมาณนี้นี่คือชุดเป็นมิกาที่ เด็กไทยคนหนึ่งครับได้สร้างสรรค์นะผลงานและออกแบบนะชมจนแบบว่า คือแบบว่าได้ต้องต่อสายตาชาวโลกนะครับแล้วก็ได้แบบว่าเห็นปะเอามาทำนะครับเป็นชุดจริงๆนะบอกเลยว่าโคตรสวยแล้วก็ ชื่นชมในการออกแบบของน้องคนนี้มากนะครับเพราะว่ามีไอเดียที่สร้างสรรค์มากนะในการออกแบบนะครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็คือการออกแบบชุดนะครับคุณผู้ชมแข่งประกวดนะครับก็เป็นวิธีรับ ห้าหมื่น เพชรที่พี่เอามาบอกกันนะครับคุณผู้ชมก็อันว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นเอ้ยพี่ปกคลิปมันคืออะไรครับพี่เอ้ยหน้าคลิปให้พี่ตอนพี่ได้เออนั้นเป็นรางวัล creator นะครับไม่เกี่ยวนะครับ คือพี่แค่ใส่ให้ดูเฉยๆคุณผู้ชมจังหวะนี้ก็ขอลองอีกสักทีคุณผู้ชมครับคือพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยขิดไม่ค่อยลาบเท่าไหร่คุณผู้ชมจังหวะนี้พี่ว่าอันสุดท้าย นั่นไงกูว่าแล้ว ครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับท่านผู้ชมก็ นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านผู้ชม ปะหมดตู้ ดวงไม่ดีกับเขาเลย โอเคจบครับท่านผู้ชมได้ไปแล้ว เสียเพชรแล้วครับท่านผู้ชม ก็ตามนี้ครับคลิปจบแล้วครับท่านผู้ชมคือแบบกะแล้วหมดตู้ไปดีกว่า